เฮ้เพื่อน ว่าไง ที่นี่ปลอดภัยนะ ใช่ ที่นี่ปลอดภัยเลยแหละ เดี๋ยวนะ นั่นมัน อะไรเหรอ เดี๋ยว นั่นไททันทีวีแมนใช่ไหม เข้ามาที่นี่ทำไมล่ะ
ข้าออกมาที่นี่ แล้วใครเป็นคนเรียกข้าออกมาล่ะ ข้านี่แหละเป็นคนเรียกเจ้า แล้วแกเป็นใคร ข้าเป็นใครไม่สำคัญ แต่ข้าจะฆ่าเจ้าที่นี่ เหรอดูสังขารตัวเองก่อนไหม ปากดีนี่งั้นเจอกระสุนของข้า แม่งเอ้ย มันแรงชะมัดเลยเว้ย
นี่มันอะไรวะเนี่ย
โอ้ย เอาสักโล่ของข้าแตกเลยนะเก่งดีนี่โลกแป๊บไอ้เหี้ย เกือบกู ฮะมันทำอะไรวะเฮ้ย ปืนกูเหี้ยนี่ โอ้ยเหี้ยระเบิดใส่กูเลยปูม เฮ้ยเดี๋ยว รับไว้นี่โอ้ย ดีใช่ข้ากางโล่ไปทำนั่นเนี่ย เฮ้ยนี่ และแกก็มีดาบเป็นงั้นเหรอ เฮ้ยอย่าชิบหายละหลบแป๊บไอ้เหี้ยเกือบแล้วกูแม่งดาบมันใหญ่สัสไอ้แม่งแกนกลางของแกเป็นเหี้ยอะไรโอ้ยเหี้ย เอาซะหน้าจอกูแตกเลย ฮะ แม่งแพงเว้ยมานี่โอ้ย มันตาย เฮ้ยเดี๋ยวมึงไปไหนวะ เอาเชี่ยแล้วไงหาย เฮ้ยรับได้เหี้ยโอ้ยเหี้ยรอบสองโอ้กูจะแตกเพราะมึงเนี่ยนี่เหี้ยนี่แล้วก็ ไอ้ นี่ เหี้ยแทงเข้ากูแล้วไอ้เหี้ย นี่ตายเฮ้ยเดี๋ยวหักซะงั้น นี่กูหมุนตัวเลยเหี้ยนี่ตายซะ นี่แก แกนกลางของแกกลับมาปกติแล้วข้ากลับไปก่อนนะ เอ้า กูว่าเพิ่งสู้กับเมื่อกี้ไอ้เหี้ย แต่ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จรีบกลับฐานดีกว่า แม่งเพชิบหายหน้าจอกูเนี่ย แม่งเอ้ย
ก็ก็ดูคลิปจบไปแล้วนะครับ ก็ผมก็ช่วงนี้หายไปนานมากเลยอ่ะ คือแบบไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยอ่ะคือแบบ ผมมีติดสอบนะทุกคน คือติดสอบเนี่ย ผมไม่ว่า แต่กูจะสอบผ่านติดรอติดสอไหม อันนี้ค่อยว่ากัน ติดมอพอเนี่ยไอ้เหี้ย อันนี้คือแบบไม่ได้ลงคลิปยาวๆแล้วทุกคน จริง คือคือช่วงเนี้ยผมไม่ได้ลงคลิปจริงเว้ย ก็ขอโทษจริงๆนะทุกคน เดี๋ยวต่อไปเนี่ย ถ้าผมกลับมาแล้วเนี่ย แบบช่วงปิดเทอมแล้วเนี่ย ผม จะแบบลงคลิปสม่ำเสมอขึ้นเนาะ แล้วแบบเออผมจะขึ้นมหนึ่งแล้วตอนเนี้ย เออเนาะเหี้ย ก็ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่รับชมผม เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับผม ที่แบบทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับผมเพราะช่องเก่าตอนนี้ผมอ่ะยังไม่หายเลยคือแบบมันหลายเดือนแล้วไอ้เหี้ยปีใหม่แล้วกูยังแก้ไม่เสร็จเลยวีน ก็ มันเป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากเลยนะครับผม แต่ถ้าเรื่องมันดีขึ้นเนี่ย ผมจะ มาทำคลิปอีกรอบนะครับผม ซึ่งผมก็พูดอะไรนี้เป็นรอบที่สองแล้วแหละ ซึ่งก็นานเลยแหละ กว่าจะได้เสร็จอะ แต่ก็พยายามอยู่ครับ ผมก็พวกคุณก็ให้กำลังใจผมหน่อยนะ ผมคือ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ เหี้ย ผมพยายามอยู่จริงๆเฮ้ย เออ เออ ผมก็เสียใจแต่ผมทำ เอ่อ รีมูฟอยู่ เอ้ย เหี้ยอะไรวะ เขาเรียกว่า เออ ช่างแม่งเหอะไอ้เหี้ย คือผมเนี่ยกำลัง กู้อยู่เนาะ กู้ให้มันแบบดีขึ้น อะไรเงี้ย เออ แต่คลิปจะคุณภาพดีขึ้นไหมก็นี่คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ถ้าทุกคนอยากให้ผมทำคลิปแนวอะไรอีกก็พากย์เสียง ลงเล่นเกม Roblox อะไรเงี้ย เออ ทุกคนทักมาหาผมได้เลยเว้ย ผมพร้อมที่จะรับฟังทุกคนจริงๆแล้ว ก็มีแค่นี้แหละครับ ทั้งวันเนี้ย บ๊ายบายนะครับ จุ๊บจุ๊บ